สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Asian Pacific News Online ค่ะ ก็ในช่วงนี้นะคะเป็นที่ทราบกันว่าอยู่ในกระแสของโควิดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของโควิดเนี่ยกระทบไปทุกๆอย่างนะคะ รวมถึงในเรื่องของการเดินทางด้วยค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมที่อยากจะเดินทางไปหรือกลับจากประเทศไทย หรือแม้ว่าจะรัฐไปสู่อีกรัฐหนึ่งก็ตามเนี่ยนะคะ จะต้องใส่ใจในเรื่องของข้อมูลกฎต่างๆด้วยนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของรายการมีท่านหนึ่งนะคะจาก See My Thailand นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ทำหน้าที่ในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางการทัวร์ต่างๆนะคะ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณณภาพรสุรเจริญชัยกุลนะคะที่มาร่วมในรายการเพื่อพูดคุยกันถึงในเรื่องของการเตรียมตัวในสำหรับทุกๆท่านที่จะเดินทางค่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ปกติแล้วนะคะ เรื่องของทัวร์หยุดไปสักพักหนึ่ง ช่วงของที่ปิดเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ วันนี้เราไม่ต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่าเราอยู่ไกลมาก <laughs> ค่ะ
คราวนี้พอตอนนี้พอที่จะเริ่มเดินทางกันได้
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะไปประเทศไทยนะคะ หรือว่าไปกลับคนจากเมืองไทยกลับมาเนี่ย ตอนนี้ถ้าเราพูดถึงว่าโอ้โหสร้างความข้อมูลที่คนอยากสงสัยกันเยอะแยะมากมายนะคะในการเดินทาง
ค่ะใช่
ถ้าตอนนี้มีคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือว่าในลอสแอนเจลิสในแคลิฟอร์เนียก็ตามเนี่ยนะคะ ถ้าต้องการที่จะเดินทางไปประเทศไทยตอนนี้จะต้องเริ่มต้นกันยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็คือต้องดูว่าเราเป็นถ้าเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ โดยมีถือพาสปอร์ตสัญชาติไทยเนี่ย เราควรจะใช้พาสปอร์ตไทยในการเดินทางกลับเมืองไทยอะค่ะ นะคะพี่อีทเพราะว่าถ้าหากว่าใช้พาสปอร์ตไทยเดินทางเนี่ยคนไทยก็จะถูกต้อนรับโดยรัฐบาลไทยให้เหมือนกับคนไทยเลยนะโดยที่รัฐบาลเนี่ยยอมที่จะจ่ายค่ากักตัวให้5วันที่โรงแรมแล้วเราก็ของรัฐบาลนะคะอันนี้คือเป็นวิธีดั้งเดิมที่ง่ายสุดแล้วอะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นกำหนดว่าจะต้องกักตัว 14 วันอยู่ใช่ไหมคะที่เมืองไทย
ใช่ค่ะก็คือ14วันไม่นับวันเดินทางที่ไปถึงวันแรกถ้านับก็ยังเป็น15วันอยู่แต่เราพูดว่า14วันไว้ก่อนก็ได้นะคะค่ะ14วันนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
อันดับแรกคือจะต้องไปติดต่อกับสถานกงสุลหรือว่าสถานทูตในอาณาเขตที่ดูแลของรัฐต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะงั้นเจก็จะต้องอธิบายก่อนเลยแล้วกันว่าตอนนี้นะคะลักษณะของการเข้าประเทศไทยสำหรับผู้ถือพาสปอร์ตสัญชาติไทยเนี่ยทำได้2วิธีนะคะอันแรกเนี่ยจะเป็น flight พิเศษซึ่งจัดโดยรัฐบาลไทยอะนะคะ ความต่างของเขาก็คือมี
ค่ะ
flight พิเศษอันนึงกับจะมีอีกอันนึงเราเรียกว่าเป็น flight กึ่งพาณิชย์นะคะ flight พิเศษเนี่ยก็จะเป็น flight ที่เราจะต้องเดินทางโดยเที่ยวบินที่รัฐบาลไทยกำหนดนะคะแล้วก็ โดยถือพาสปอร์ตไทยแล้วก็ยอมที่จะกักตัว 14 วัน ในที่รัฐบาลกำหนดให้นะคะเลือกไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นวิธีที่ ง่ายแล้วก็เร็วที่สุดนะคะอ่าฮะ
จากเดิมทราบว่าคุณเจว่าอย่างสมมติว่าสัก2-3
กับอีกวิ
เดือนที่แล้วเนี่ยคนไทยจะไปเมืองไทยเนี่ยนะคะตอนนั้นต้องเป็นคนไทยอย่างเดียวพาสปอร์ตไทยอย่างเดียวใช่ไหม แล้วตอนนั้นเนี่ยต้องมี
ใช่
waiting list ตอนนี้ถ้าเร็วขนาดไหนที่คนสามารถที่จะเดินทางไปได้
ตอนนี้ถือว่าไม่มี waiting list นะคะไม่ต้อง list แล้วไม่ได้มีคิวว่าลงทะเบียนก่อนได้ไปก่อนแต่ว่าโดยวัดโดยที่ว่า ใครซื้อตั๋วเครื่องบินได้ก่อนคนนั้นได้ไปก่อน สมมติว่าคุณอีทจะไปแบบเมืองไทยอีก2 อาทิตย์นะคะแล้วคุณอีทเพิ่งนึกขึ้นได้แต่ตั๋วเครื่องบินเนี่ยยังมีให้อยู่ตั๋วเครื่องบินที่รัฐบาลไทยกำหนดนะคะยังมีให้อยู่ก็หมายถึงว่าคุณอีทสามารถซื้อตั๋วแล้วก็ลงทะเบียนกลับได้เลยค่ะ
ค่ะ การลงทะเบียนนี่มี รายละเอียดปลีกย่อยยังไงบ้างคะจะต้องมี qualify อะไรบ้าง
ลงทะเบียนเหรอคะอ๋อโทษทีนะคะขอโทษทีค่ะ ลงทะเบียนนะคะก็คือรายละเอียดปลีกย่อย คือต้องเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานกงสุลนะคะของสถาน
ค่ะ
เราก็คือเข้าไปที่ Thai Consulate la.org ก็ได้ของสถานทูตของสถานกงสุลไทยที่ ในนั้นเนี่ยจะมีหน้าแรกของสถานกงสุลไทยเลยค่ะที่จะพูดว่า
ค่ะ อือหือ
สำหรับลงทะเบียนกลับเมืองไทยก็ให้คลิกไปที่ปุ่มนั้นนะคะแล้วก็ ข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ของสถานกงสุลเนี่ยถ้าเราได้อ่านเนี่ยมันจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนต่างๆชัดเจนมากๆเลยนะคะก็ไปลงทะเบียนก่อนนะคะพอลงทะเบียนเสร็จเนี่ย เขาจะมีขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนที่เลือกซื้อตั๋วเครื่องบินโดยที่ ในเว็บไซต์ก็จะมี list ของตั๋วเครื่องบิน ในราคาด้วยแล้วก็วันเดินทางด้วย นะคะว่าออกจาก LA San Fran Seattle มีวันไหนบ้างเราเลือกวันจากอันนั้นนะคะทีนี้
ค่ะ
list ของวันเดินทางเนี่ย มันจะไม่ได้ออกไปแบบไกลมากอะค่ะเพราะเขาจะลงเดือนต่อเดือนอย่างเช่นว่าตอนเนี้ยเราจะได้ ข้อมูลสำหรับเที่ยวบินของ เดือนหน้าเท่านั้นเองเดือน ธันวาคมอะค่ะคุณอีฟแล้วก็
ค่ะ
ค่ะแล้วพอลงทะเบียนเสร็จซื้อตั๋วเครื่องบินได้เราก็เอา ข้อมูลตั๋วเครื่องบินกับพาสปอร์ตของเราเนี่ยดาวน์โหลดเข้ากลับเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งมันจะมีลิงก์อีกลิงก์หนึ่งที่ว่าให้สำหรับคนที่มีตั๋วแล้วเนี่ย ดาวน์โหลดเพื่อขอใบรับรองในการเดินทางได้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็รอรับใบเดินทางจากสถานกงสุลนะคะ
ค่ะ แล้วต้องมีการตรวจสุขภาพอะไรด้วยไหมคะ
อือฮึ ก็มี Fit to Fly นะคะสำหรับพาสปอร์ตไทยอันนี้ก็คือ 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางเราทำกันเองใบนี้เราไม่ต้องให้กับสถานกงสุลนะคะก็คือให้สำหรับสายการบินตอนเราเช็คอิน จะเข้าประเทศไทยแล้วก็ไปถึงเมืองไทยเราก็ต้องโชว์ใบนี้อีกทีหนึ่งนะคะพร้อมกับใบต8เป็นแบบฟอร์มอันหนึ่งที่จะเช็คเราอีกครั้งหนึ่งว่าเราเป็นไข้หรือเปล่ามีอาการ เหมือนโรคโควิดหรือเปล่าอันนั้นก็คือให้อีกทีหนึ่งตอนขาเข้าประเทศนะคะ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายอะค่ะคุณเจถ้าระหว่างเที่ยวบินพิเศษกับกึ่งพาณิชย์เนี่ยค่าใช้จ่ายต่างกันมากมายแค่ไหนคะ
เที่ยวบินกึ่งพาณิชย์เนี่ย มันจะต่างกันกับ flight ของรัฐบาลอยู่หน่อยนึงคือว่ากึ่งพาณิชย์หมายถึงว่าเราสามารถจะซื้อตั๋วเครื่องบิน วันไหนก็ได้เลยที่เราอยากไปเมื่อไหร่ก็ได้เราจะซื้อของเดือนมกรากุมภาก็ได้นะคะ จ่ายค่ากักตัวเอง14วันตรงเนี้ยจะเป็น cost อันหนึ่งที่รัฐบาลไม่ได้ดูแลให้ เพราะฉะนั้นเราจะมี cost ของการ ตั๋วเครื่องบินเราซื้อ round trip ได้ บวกกับค่าโรงแรมอย่างต่ำสุดโรงแรมมันอยู่ประมาณ1,000เหรียญนะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเจเคยมานั่งคิดนะคะคุณอีทก็คือ ต่างกันอยู่ประมาณ500-600เหรียญนะคะถ้าเราบินกึ่งพาณิชย์ที่เรารับผิดชอบเรื่องโรงแรมของเราเองนะคะ
อ๋อ รับผิดชอบหมายความว่าเราสามารถที่จะเลือกโรงแรม ในอัตราที่เราพอใจ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าพูดถึงการดูแลคุณเจพูดถึงว่าโรงแรมที่รัฐบาลจัดให้กับที่เราต้องเลือกเนี่ยจริงๆแล้วประสบการณ์ของลูกค้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจว่าเปลี่ยน
อืม อืม
ต่างกันมากไหมคะ
ก็คือข้อดีของ เที่ยวบินกึ่งพาณิชย์ที่เราซื้อตั๋วแล้วก็ไปกักตัวเองอะนะคะ อันนั้นน่ะก็คือเราเลือกโรงแรมได้มีตั้งแต่3ดาว4ดาว5ดาวห้องก็มีแบบหลายประเภทมากจะเอามีระเบียงไม่มีระเบียงเอ่อ
ค่ะ
จะมีแบบว่าพื้นที่ space กว้างใหญ่แค่ไหนเราก็เลือกเองได้อะนะคะแต่คราวนี้ ของรัฐบาลเนี่ยเราเลือกเองไม่ได้เลยนะคะก็มีคนจะพยายามถามเจว่าขอ request อยู่ในพัทยาได้ไหมอยู่กรุงเทพได้ไหม ก็
อืม
request ไม่ได้เลยเราจะไม่รู้เลยว่ารัฐบาลจะส่งเราไปที่โรงแรมไหนจนกว่าวันที่เราไปถึงสนามบินนะคะเราถึงจะรู้ว่าตัวเราเองจะไปอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้น ของรัฐบาลเนี่ย feedback ที่กลับมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ เขาก็โอเคกันนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าโอเค ไม่ได้คาดหวังเยอะบางคนก็รู้สึกว่าได้ดีเกินความคาดหวังก็มีเยอะนะคะแต่บางคนก็รู้สึกว่าอาหารไม่อร่อยอาหารไม่ถูกปากแต่ว่าเรื่องอาหารเนี่ย แต่ว่าเราสั่งได้อะค่ะคือโรงแรมเขาก็มี choice ให้เลือกมีเมนูให้เราจ่ายพิเศษได้อะค่ะ
ค่ะ กลับมาเรื่องของพาสปอร์ตที่จะใช้เดินทางถ้าเกิดเป็นพาสปอร์ต บางคนบอกปกติก็ใช้อยู่แล้วอเมริกันพาสปอร์ตตอนนี้บอกว่าถ้าเดินทางใช้พาสปอร์ตไทยจะสะดวกกว่าใช่ไหมคะกรณีที่พาสปอร์ตหมดอายุตอนนี้ ต่อยังไงบ้างและใช้เวลาเยอะไหมคะการต่อพาสปอร์ต
อ๋อค่ะคือตอนนี้เท่าที่ติดต่อคนไทยอยู่นะคะก็ปัญหา ละเยอะเลยก็คือว่าคนไทยหลายคนปล่อยให้พาสปอร์ตไทยหมดอายุนะคะ พอ ปุ๊บแล้วก็เกิดสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็ต่ออายุกันนะคะวิธีอายุธรรมดาแล้วพาสปอร์ตไทยเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งในการต่อนะคะ คราวนี้ถ้าเรารอขนาดนั้นไม่ได้เนี่ย เราก็จะต้องขอใบ เหมือนใบ เขาเรียกว่าใบ CI อะค่ะใบ CI
อือฮึ
เป็นใบ Certificate of Identity ก็เป็นใบรับรองว่าเราเนี่ยรับรองบุคคลเราอันนี้ก็คือจะเป็นแผ่นกระดาษสีขาวๆซึ่งเราสามารถขอได้ที่สถานกงสุลนะคะโดยที่ว่าเรามีบัตรประชาชนมีพาสปอร์ตเล่มเดิม หรือมีทะเบียนบ้านเนี่ยเราสามารถจะขอให้กงสุลช่วยออกใบนี้เป็นใบแทนในการเดินทางได้ค่ะ เวลาที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณ2-5วันเท่านั้นก็คือประมาณ1อาทิตย์เราก็สามารถ ใช้ไปเดินทางได้แล้วค่ะ
ค่ะ ปัญหาที่อาจจะมีคำถามบ่อยหลายๆคนนะคุณเจก็คือเข้าประเทศไทยโดยพาสปอร์ตไทยแล้วหลังจากนั้นก็คือพอกลับจากอเมริกาใช้พาสปอร์ตอเมริกันเข้าประเทศอเมริกาเนี่ยนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
มีปัญหาอะไรไหมคะกับการที่จะใช้พาสปอร์ตสองเล่ม
ก็คือจริงๆแล้วถ้าหากว่าดูในเว็บไซต์ที่เรา ส่งไปให้คุณอีทด้วยนะคะ อันนั้นเนี่ยเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาล ของ government ที่นี่เลยของ US government ที่ระบุว่าเราสามารถถือสองสัญชาติได้ค่ะ ก็คือเราสามารถใช้ dual passport ได้ มีพาสปอร์ตสองเล่มได้ ตราบใดที่ประเทศทั้งคู่เนี่ยยอมให้ถือสองเล่มนะคะ อันนี้ก็หมายความว่าประเทศไทยเราเนี่ยยอมให้ถือพาสปอร์ตสองเล่มไม่มีกฎหมายบอกว่าไม่ได้ ในขณะเดียวกันที่อเมริกาเองเนี่ยก็ไม่มีกฎหมายบอกว่าห้ามถือสองเล่มเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ในแง่ของการกระทำแล้วเนี่ยถือว่าเราสามารถใช้พาสปอร์ตเดินทางโดยไปเมืองไทยใช้พาสปอร์ตไทยได้ แล้วก็ขากลับมาเนี่ย ใช้ US Passport เนี่ยกลับมาได้ค่ะ ก็คือเราเหมือนเป็นคนสองสัญชาตินั่นเองค่ะทีนี้
ก็
วิธีที่เรา ถือพาสปอร์ตสองเล่มเนี่ยมันจะมีข้อบางข้อที่อาจจะไม่สะดวกอย่างเช่นว่าถ้าเราไปเมืองไทยแล้วเราถือพาสปอร์ตไทยเข้าเนี่ยเราจะถือว่าเราเป็นคนไทยเข้าประเทศไทย สถานทูตอเมริกันที่เมืองไทยเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะ treat เราเป็นคนอเมริกันนะคะเพราะเราอะเข้าโดยพาสปอร์ตไทย อันนี้ก็คือมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องถือว่าเราเป็นคนไทยระหว่างอยู่ประเทศไทยอะค่ะค่ะ
ค่ะโอเคเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแต่ว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราใช้พาสปอร์ตอเมริกันเข้าประเทศสหรัฐได้นะคะแต่ตอนนี้เนื่องจากเคสของ covid-19 นะคะระบาด สูงตอนนี้เคสสูงมากนะคะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของแคลิฟอร์เนียอาจจะมีกฎหมายอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยในตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะในช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับคุณเจนนะคะว่าในกฎหมายนี้จะทำอย่างไรคะ
ค่ะ
ถ้าจะพูดว่าอร่อย ต้องพูดว่า ลำขนาด
The real Thai food outside Thailand.
Pechanga Resort Casino is excited to welcome you back. You can expect the same friendly, Four Diamond service that you have come to know, with new health and safety measures, because your peace of mind is our top priority. Rest assured, we are ready when you are.
ผัดสะตอกุ้ง ไข่เจียวปู ปลาทอดขมิ้น แกงเหลือง แกงไตปลา หรือว่าข้าวยำ แล้วก็ถ้ามาทานอาหารเรา แล้วบอกเราว่าทราบร้านเราจาก The Asian Pacific News นะครับ เราก็จะมีลดพิเศษให้ 10%ครับ
ตอนนี้ขายสติ๊กบาร์บีคิวแล้วก็ราดหน้าอยู่ที่หน้าไทยแลนด์พลาซ่าครับมีกรอบเส้นใหญ่เส้นหมี่ครับขายผัดซีอิ๊วด้วยครับที่มันอร่อยก็คือหมูของผมมาหมักมันจะนุ่มครับขายสติ๊กบาร์บีคิวครับขายหมูเนื้อไก่โกโก้เย็นอะไรอย่างเงี้ยครับนมคาราเมลอะไรอย่างเงี้ยฮะโกออนไลน์ได้ครับ 323-719-9699 ครับถ้าไม่อร่อยก็ยินดีคืนเงินให้ครับ
ถ้าใครมีคำถามนะคะในเรื่องการขายบ้านซื้อบ้าน ติดต่อกันมาได้ค่ะ หรือมีคำถามอย่างอื่นนะคะ ยินดีเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้นะคะ ค่าเช่า หรือว่าปัญหาในเรื่องเช่าบ้าน ก็ติดต่อมาได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ค่ะกลับมาในช่วงที่2นะคะของ The Asian Pacific News Online นะคะซึ่งวันนี้เราก็มาพูดคุยกับคุณเจหรือว่าคุณณภาพรสุรเจริญชัยกุลนะคะจาก See My Thailand เราก็มาให้ข้อมูลดีๆสำหรับหลายต่อหลายท่านที่เตรียมตัวที่อยากจะเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นไปประเทศไทยหรือว่ากลับจากประเทศไทยนะคะและรัฐต่างๆที่จะเข้าแคลิฟอร์เนียก็ตามหรือว่าไปประเทศต่างๆนะคะตอนนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของ covid-19 นะคะทำให้การควบคุมเรื่องของกฎระเบียบการเดินทางก็มีมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้เคสเนี่ยลดลงค่ะเมื่อสักครู่คุณเจค่ะเราพูดถึงเรื่องของการ เดินทาง ไปเมืองไทยแล้วก็กลับเข้ามาโดยพาสปอร์ต US Passport นี่นะคะอันนึงที่เราต้องคำนึงถึงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นจากรัฐต่างๆหรือว่าประเทศต่างๆเข้าประเทศเข้าในแคลิฟอร์เนียมีอะไรขึ้นมาคะ
ค่ะก็คืออันนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะว่าใครก็ตามที่เข้ามาในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ไม่ว่าจะทางสนามบินแวนไน ลอสแอนเจลิส airport LAX Ontario หรือว่าทางรถไฟ Union Station นะคะ จะต้องลงทะเบียนเข้ารัฐของเราอะค่ะเข้ารัฐแคลิฟอร์เนียนะคะโดยที่ จะมีลิงก์หนึ่งอะนะคะ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปอยู่ข้างล่างทีหลังก็ได้นะคะอันนั้นเนี่ยเป็นลิงก์ที่เข้าไป
ค่ะ
เพื่อที่เราจะลงทะเบียนแล้วมันก็จะมีหลายภาษาถ้าเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษเราก็ใช้ภาษาไทยได้โดยที่เขาก็จะถามข้อมูลชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์อีเมลที่ติดต่อได้เพื่อที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาสามารถ ไล่เราได้อะค่ะอันนี้ก็เป็นกฎอันนึงว่าเราจะต้องลงทะเบียนเข้ารัฐนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ทางเจ้าหน้าที่ก็ ขอความร่วมมืออะค่ะมันยังไม่ได้มาเป็นกฎหมายหรือมีการปรับนะคะอ๋อหมายถึงไอเดี๋ยวเจขอย้อนหน่อยหนึ่งก็คือว่าไอตรงลงทะเบียนเนี่ยค่ะลงทะเบียนถ้าใครไม่ลงเนี่ยจะถูกปรับ500เหรียญนะคะสมมติว่าเขารู้ว่าเราเข้าสนามบินมาแล้ว LAX แต่เราไม่ลงทะเบียนชื่อเราว่าเราเข้ามา เรา ถ้าเขาจับได้เราถูกปรับ500เหรียญนะคะอันนี้ต้องลงทะเบียนทุกคนค่ะ ส่วน เพิ่มเติมก็คือว่าเขาก็จะขอให้เราช่วยอยู่กับบ้านกักตัวเอง4วันพยายามที่จะไม่ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงไม่ไปเจอใครมากหรือแม้แต่ว่าเวลาอยู่ พยายามที่จะไม่เข้าไปสุงสิงกับคนในครอบครัวมากนะคะ เป็นเวลา14วันเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคน โควิดนะคะ
ค่ะก็คือ self quarantine นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของประเทศอื่นๆล่ะคะเว็บไซต์ที่เราสามารถถ้าใครจะต้องการไปประเทศต่างๆเดินทางไปเนี่ยเขามีกฎระเบียบยังไงเราสามารถเข้าไปดูได้จากไหนคะ
ค่ะก็จะมี ข้อมูลของ government นะคะ travel state ของ government นะคะ US government เนี่ยที่สามารถเข้าไปดูได้ว่าประเทศแต่ละประเทศนี่มีกฎการเข้าประเทศยังไงอันนี้นอกจากที่ว่าเราอ่ะจะต้อง ระวังให้รู้กฎของประเทศที่เราจะไปแล้วนะคะเราต้องอย่าลืมเช็คประเทศที่เราแวะด้วยค่ะประเทศทรานสิตนะคะอย่างเช่นว่าอาทิตย์ที่แล้ว EVA Airlines นะคะทุกคนที่ ผ่านเข้าไทเปเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจโควิดต้องมีผลโควิด 72 ชั่วโมงมายืนยันก่อนขึ้นเครื่องด้วยนะคะต้องที่ EVA Airlines China Airlines คือใครที่เดินทางด้วย2สายการบินนี้ไม่ว่าจะเป็น LA ไปเมืองไทยหรือเมืองไทยกลับมา US เนี่ย ผ่านไทเปต้องเอาโควิด test ติดตัวไปด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของกฎระเบียบมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณเจเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
ก็คำถามที่เราเจอบ่อยๆก็คือว่า ถ้าเป็นสามีภรรยากันจะขอนอนห้องเดียวกันได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะก็ตอบไว้เลยว่าถ้าเป็นสามีภรรยากันแต่ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยนอนห้องเดียวกันไม่ได้นะคะต้องแยกกันเพราะว่าเราต้องมีหลักฐานว่าเราอ่ะเป็นคู่สมรสกันจริงๆเขาถึงจะยอมให้เราพักห้องเดียวกันได้อะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วลูกๆล่ะคะ
ลูกๆได้ค่ะลูกๆก็จะอยู่กับคุณพ่อหรืออยู่กับคุณแม่ก็ได้ทีนี้เวลาที่เราลงทะเบียนเนี่ยมันจะมีช่องหนึ่งที่ให้ใส่ว่า ข้อมูลเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์กับทางรัฐมีอะไรบ้างเนี่ยที่เราอยากบอกก็ให้เราบอกไปเลยค่ะเงื่อนไขว่าเราเดินทางพร้อมเด็กเล็กหรือเราเดินทางพร้อมลูกอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในการจัดห้องให้กับ
อืม
ผู้เดินทางได้ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะพอครบในเรื่องของ14วันกักตัวเนี่ยการปล่อยตัวเป็นยังไงคะ
อ๋อการปล่อยตัวเหรอคะ14 <laughs> วันในการเดินทางก็การปล่อยตัวก็คงจะทุกคน happy แล้วเนาะครบ14 วันก็คือถ้า โรงแรมอยู่ไกลมากโรงแรมเขาก็จะมีจุดที่จะมา drop แขกนะคะที่สนามบินก็ได้หรือสถานีรถไฟได้อย่างนั้นนะคะหรือไม่เราก็ให้ญาติมารับได้เลยค่ะแต่ในช่วงกักตัว14วันเนี่ยหมายถึงเราต้องอยู่แต่ในห้องเรานะคะเขาไม่ได้ให้เราออกมาเดิน ข้างนอกได้อันนั้น คือเราแทบจะไม่เห็นคนเลยอะค่ะเวลาเอาอาหารมาให้เราเขาก็จะวางไว้อยู่ในหน้าห้องแล้วก็เคาะประตูเราก็ออกไปเขาก็ไปแล้วก็ เสร็จสรรพด้วยตัวเองก็เหมือนกับอยู่กับตัวเองอะค่ะ14วันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พอเรามาพูดถึงเรื่องของ See My Thailand คุณเจตอนนี้ของคุณเจ See My Thailand เนี่ยรับบริการอะไรบ้างคะที่ในส่วนของผู้เดินทางบางทีอาจจะไม่สามารถจะไปไม่สะดวกบางทีเป็นผู้ใหญ่นะคะอาจจะเรื่องของต่อพาสปอร์ตหมดอายุเนี่ยทางคุณเจช่วยอะไรบ้างคะตอนนี้
อ๋อค่ะก็ หลังๆนี้ก็กลายเป็นว่าเราช่วยบริการด้านของ การลงทะเบียนเดินทางกลับไทยติด ให้กับคนไทยอะนะคะแล้วก็ บางคนนี่ พิมพ์ไทยไม่ได้หรือว่า ไม่ถนัดใช้คอมพิวเตอร์ต้องดาวน์โหลดอะไรแบบนี้ก็เราก็รับบริการตรงนั้นนะคะหรือไม่ก็สามีเป็นฝรั่งจะไปเนี่ยทำยังไงเราก็โอเค ดำเนินการเรื่องขอวีซ่าให้ ก็จนถึงบางคนพาสปอร์ตหมดอายุ ลูกไม่มีพาสปอร์ตก็เลยกลายเป็นว่าเรารับบริการแบบหลากหลายมากเกี่ยวกับมันก็คือยังเกี่ยวกับการเดินทางอยู่แต่แบบดีจะเยอะขึ้นก็ปรึกษาได้ค่ะก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะคะค่ะ
ค่ะก็ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะกับ See My Thailand ตอนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ การเดินทางไปประเทศไทยแต่ว่าพอเข้าสู่สถานะปกติแล้วเนี่ย คุณเจก็คือจัดทัวร์บ่อยนะ
อ๋อค่ะแต่ว่าไม่รู้อีกนานแค่ไหน
ตอนนี้ลูกทัวร์บ่นกันไหมคะ
ลูกทัวร์ก็บ่นแต่ก็ไม่กล้าเดินทางกันนะคะก็ยังไม่กล้าจัดทัวร์ค่ะ <laughs> อ่าฮะให้สถานการณ์ปกติก่อนเราก็จะชวนกันไปเที่ยวใหม่นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเจตอนนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> ก็ไม่มีนะคะ คนเดินทางก็หมั่น ดูข้อมูลจากสถานกงสุลได้นะคะเว็บไซต์ของสถานกงสุลก็จะอัปเดตค่อนข้างละเอียดมากนะคะก็ถ้าอ่านอย่างตั้งใจเราก็จะรู้ขั้นตอน รู้วิธีการปฏิบัติเป็นยังไงอะนะคะแต่ถ้าหากว่า <coughs> มีคำถาม ก็โทรมาได้ค่ะยินดีตอบคำถาม
ค่ะขอบคุณคุณเจนนะคะ
ค่ะ
คุณท่านผู้ชมที่ติดตามในรายการ The Asian Pacific News Online นะคะ เราก็จะนำเอาข้อมูลดีๆมาในช่วงของคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ